วันนี้ไต้หวันมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศสองรายและติดเชื้อจากต่างประเทศเจ็ดสิบสามราย
我们今天确定的病例，那本土的病例有两例。
และยังพบว่าระยะนี้มีผู้ติดเชื้อจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพิ่มมากขึ้น สถานการณ์โควิดในต่างประเทศเริ่มทุเลาลงขณะที่สถานการณ์ในประเทศควบคุมได้แล้วเฉินสือจงผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันเผยว่ามาตรการคลายล็อกจะชัดเจนขึ้นในเดือนหน้าผู้เชี่ยวชาญเรียกร้องก่อนปลดล็อกควรรีบไปฉีดเข็มสามมิฉะนั้นภูมิคุ้มกันหมู่อาจจะลดลง
三月中旬开始，疫苗就开始会有一些失效，开始呃这个时程失效，一直到五月中间。哦，那这个是指二剂疫苗失效啊，所以需要三剂疫苗的追加。
โควิดเบาบางลงทำให้ความต้องการฉีดวัคซีนในไต้หวันลดน้อยลงขณะที่ยังมีวัคซีนเหลือใกล้หมดอายุอีกหลายล้านโดสอาทิแอสตราเซเนกา สองจุดห้าหนึ่ง ล้านโดสวัคซีนเกาตวน สองจุดห้าหก ล้านโดสคาดต้องทำลายทิ้งทั้งหมด จากสถิติของสำนักสถิติและบัญชีกลางระบุว่าเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ดัชนีราคาผู้บริโภคสูงกว่าเดือนมกราคม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่แล้วพบว่าเพิ่มขึ้น สองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนนี้ราคาไข่ไก่ทะยานขึ้นเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
虽然说回那个蛋量会慢慢回来，但是那个价钱大概很难。那个俄乌战争又爆发了以后呢，船运呢又涨了百分之六十，养鸡它的成本百分之六十以上都都都是在饲料。
ในขณะที่ราคาอาหารนอกบ้านพุ่งขึ้น สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ สิบสาม ปี โดยอาหารเช้าสไตล์จีนพุ่งขึ้น เก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หม้อไฟเพิ่มขึ้น หกจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ อาหารสไตล์ตะวันตกเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ และหากรายจ่ายประจำเดือนของแต่ละครอบครัวอยู่ที่ แปดหมื่น เหรียญ ต้องจ่ายค่าอาหารเพิ่มขึ้นเดือนละกว่า สองพัน เหรียญ
薪水不涨，东西一直涨。
สงครามรัสเซียยูเครนส่งผลให้สัตว์น้ำหลายชนิดเผชิญวิกฤตขาดตลาด คาดว่าปลาคอดอาจจะประสบปัญหาด้านอุปทานส่งผลต่อราคาหลังก่อนหน้านี้เกิดปัญหากับปลาแซลมอนมาแล้ว ช่วงเช้าวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้เกิดเหตุไฟไหม้ศูนย์โลจิสติกส์ของห้างคาฟูเขตหยางเหมยนครเถาหยวน เปลวไฟลุกท่วมตัวโรงงาน ควันไฟพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าไม่ขาดระยะ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งฉีดน้ำดับไฟ เดชะบุญไม่มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าต้นเพลิงอยู่ที่ชั้นหนึ่ง ส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้และความเสียหายต้องรอการตรวจสอบ แต่ควันไฟที่พวยพุ่งออกมาส่งผลให้เกิดมลภาวะทางอากาศ เนื่องจากในช่วงหนึ่งสัปดาห์ นครเถาหยวนเกิดเหตุเพลิงไหม้สามครั้ง เจิ้งเหวินชั่นผู้ว่าการเถาหยวนสั่งให้เร่งตรวจสอบและทบทวนทุกด้าน
哦，包括防灾的设计、救灾的一些这个准备工作。那我想，我请各个大队针对辖区的这个仓储物流业哦进行清查。
เมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วเกิดเหตุไฟไหม้ที่โรงงานเอเวอร์ไรท์เคมีคอลเขตกวนอินและโกดังเก็บสินค้าบริษัทเมฟูเขตหลูจูเหตุเพลิงไหม้บริษัทหลูจูนั้นเข้าสู่วันที่สี่ไฟยังไม่มอดสนิทผู้ว่าการเถาหยวนลงพื้นที่ตรวจสภาพการพร้อมชี้ว่าโกดังเก็บสินค้ามีขนาดใหญ่ภายในมีสินค้ามากมายควรยกระดับการป้องกันเหตุเพลิงไหม้ซึ่งจะจัดส่งทีมผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำตรวจสอบและฝึกซ้อมรับมือกับเหตุเพลิงไหม้ต่อไป เข้าสู่วันที่สิบแปดของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนฐานที่มั่นยาวโบริฟซึ่งอยู่ใกล้พรมแดนโปแลนด์ถูกรัสเซียโจมตีด้วยขีปนาวุธสามสิบลูกทำให้มีผู้เสียชีวิตสามสิบห้าคนและบาดเจ็บหนึ่งร้อยสามสิบสี่คนฐานที่มั่นแห่งนี้เป็นศูนย์ฝึกทหารของนาโตโดยรัสเซียได้เผยแพร่คลิปวิดีโอที่บันทึกภาพทหารรัสเซียยิงถล่มศูนย์บัญชาการทหารแห่งหนึ่งในกรุงเคียฟจนวอดวายและเผยว่าในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมารุกประชิดเข้าไปได้อีก สิบสี่ กิโลเมตรควบคุมพื้นที่ได้อีก สี่ เขตยิงเครื่องบินทิ้งระเบิดยูเครนหนึ่งลำและอากาศยานไร้คนขับสองลำจนถึงขณะนี้ถล่มฐานที่มั่นทางทหารยูเครน สามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด แห่งแล้วในวันเดียวกันชาวเมืองเอียบินซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนต่างอพยพหนีไฟสงครามเนื่องจากถนนหนทางและสะพานถูกถล่มจนพังทลายเสียหายคนชราและเด็กต้องใช้วิธีหนีตายโดยทางน้ำมีรายงานว่าผู้สื่อข่าวชาวอเมริกันผู้หนึ่งถูกทหารรัสเซียยิงเสียชีวิตส่วนอีกคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บและถูกนำส่งโรงพยาบาลแล้วที่เมืองมาริยูโปลซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญของยูเครนเนื่องจากทหารรัสเซียรุกเข้าประชิดและได้ปิดล้อมเมืองชาวเมืองไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาและไม่มีอาหารอีกทั้งพวกเขายังต้องเผชิญกับอากาศที่หนาวเย็นอีกด้วย